สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอ่าวไทยทองหล่อ10ซีฟู้ดจ้า
อ่าวไทย
แล้วก็กลับมาเจอกันกับการรีวิวอาหารนะคะ
ย่า
ในรอบหลายสิบปีในช่องของพลอยๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้อง
แอมแปร์ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูวันนี้คือ อย่างที่เห็นว่ามันเป็นร้านซีฟู้ดใช่ไหมพลอยจะพาทุกคนนะคะ ไปกินซีฟู้ดกันไป
ไป
นี่นะคะคือแบบ สดมากๆ อันนี้คือเป็นของที่เพิ่งมาใหม่ เฮ้ยทุกคนมีหอยเม่นด้วย อูนี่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 ไทยแลนด์จ้า แล้วก็อันนี้นะคะ หอยใหญ่นี่คือหอยสังนะคะ ทุกคนไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ว่าเคยเห็นในรีวิวเยอะมาก แล้วก็เหมือนว่าเพิ่งจะมาใหม่ด้วยหอยสังไปดูทางนู้นต่อมีอะไรใหญ่อะ
มีปูแล้วก็มีหอย
ไปดู
หอยใหญ่มาก
หอยใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
หอยใหญ่หมายถึง
หอยไม่ถึงหอยเนี่ยใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ข้างล่างเป็นปูนะคะ
ปูอะไรเอ่ยปูก้ามกราม
วันนี้ ตั้งชื่อใหม่ทุกอย่างแล้วนะ อยากไปดูการแกะหอยอุ้ย
นี่ การแกะหอยก่อน
โอ้ คือแบบ
น่ากินมากค่ะลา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 อยากกินลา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 แล้วแล้ว
ที่นี่นะคะมีมันปูย่างทุกคนเคยเห็นปะที่มันอยู่ในกระดองแล้วแบบเอาไปตั้งเตาแล้วมันจะเดือดปุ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 ดพูดทำไมไปดูกันนี่มันปูย่างเป็นแบบนี้น่ากินมากอยากกินแล้วลองนี้ หิวอันนี้คือปลาสลัดเหรอคะ
คือ ลูกเกลือเหรอคะ
ใช่ครับไม่ให้มันหายคาวอะครับ
ให้มันหายคาวอ๋อ
ลอย
อันนี้คืออีกหนึ่งเมนูที่เราจะได้ไหนลองเทียบฝ่ามือเทียบ
ทุกคน นี่คือมือแอม
แขน
เกินแขนอีก
สุดมาก
ดูดิน้องยังตาใสอยู่เลยอะ
ความรู้
ถ้าน้องพยายามแบบอ้าปากคือน้องบอกโอเคกินได้
ไม่ใช่
อันนี้ออกจะออกรสชาติประมาณไหนคะพี่
ใกล้เคียงกับปลาฮามาจิเลยครับ
เนื้อจะออกแบบหวาน
มันเป็นปลาเนื้อแดงใช่ครับแต่
อ๋อปลาเนื้อแดงก็คือแรกมาก็จะเป็นเนื้อสีแดง
เนื้อใช่เนื้อสี
จะไม่ได้เนื้อสีใส
คือแบบใหญ่มากแม่ฝ่ามือยังไม่ถึงหัวน้อง
ตัวนี้ 7 โล
โอ้ย
กว่าครับ
สุดปังมากจ้าของเราเองตอนนี้นะคะคืออาหารเนี่ยมา3อย่างแล้วแต่ว่าจริงๆไฮไลท์อ่ะมันคือซาซิมิเซตทุกคนซึ่งอยากกินมากแต่ว่าคือตอนนี้หิวอ่ะไม่ไหวใช่ไม่ช่วยกูพูดด้วย <laughs> ไม่ช่วยเลยนี่นะคะมันปูย่างที่เมื่อกี้เราถ่ายมาสรุปแล้วมันคือของเราเว้ยทุกคนเป็นไงคะรสชาติชิม
แซ่บมาก
แซ่บมากคืออะไรวะขอชิมก่อนนิดนึง
อร่อย
ดีดีดีมากอันนี้ดีมากจริงๆใช่ป่ะมันจะกรุบๆเฮ้ยอันนี้คืออะไรกินกับไอ้นี่ป่ะ
ถ้าโรยไข่กุ้งนะจะแบบเด็ดมาก ใช่ใช่
กินกับนี่มันปูโอ้เกี่ยวมันปูเอามันปูห่อ
สาหร่ายอุ้ยขอโทษไปแล้ว
นี่สาหร่ายเหรอ
เออสาหร่ายลองป่ะ
เอามันปูตัดใส่แล้วห่อ
ลอง ทำไปด้วยดิ
ใช่ปะ
นี่เหรอ
เออ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ปะ
น้อยไปน้อยไป
ใช่ป่ะ
น้อยไปน้อยไป
เอา one two three
ยังน้อยไป เลียวเลียวจัด
กัดเลยอะกัดเข้าไปเออจริงๆมันกรอบนะคะจริงๆมันกรอบอันนี้คือครั้งนี้พลอยชิม แบบ ชุบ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 ดีปะดีดี อุ้ย ทุกคนแล้วคอมเมนต์มากมันปูย่างอร่อยมากจริงๆ
ไม่เคยกินแบบสาหร่ายกับสาหร่ายเลยอะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน ทุกคนอันนี้คือแบบไฮไลท์มากที่พูดเลยว่าไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตนั่นก็คือนะคะปลาเก๋าซาชิมิค่ะดู คือเอาจริงๆนะไม่เคยกินแบบ ไม่เคยกินมาก่อนเลยอะแล้วคือน้องแบบมาเป็นตัวน้องจากในตู้อะทุกคนแล้วก็แบบมาอยู่กับเราตรงนี้ฉะนั้นนะคะเราจะไม่ให้น้องเสียความตั้งใจในการเสียสละให้เรา ชุบ เห็นปะ ชุบ นุ่มแล้วแบบหนึบหนับมากอ่ะไม่เคยกินมาก่อน
อันนี้คือหอยอะไรอ่ะท็อปเหรอ
ขนาดไม่เลยอ๋อนี่ปะ
อันเนี้ย
ท็อป
อันเนี้ย
เหมือนกันปลาเก๋าเหมือนกันน้ำจิ้มต้องจิ้มก่อนใช่ไหม
ปะ
หวาน ยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยเนี่ยตอนนี้ใครที่มานะคะอย่าลืมเมนูนี้ต้องลองมันสดมากอ่ะมันไม่คาวเลยอ่ะ อันนี้อะไรนะคะ
ซาซิมิสี่อย่าง มีหอยแครง มีกุ้ง มีหอยสัง แล้วก็มีปลาเก๋า
โอ้ยขอบคุณค่ะนี่ไงทุกคนในที่สุดเราก็ได้ทานอุ้ยมีหอยนางรมด้วยอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านอ่าวไทย10นั่นก็คือเซต
มีนางรมตัวหนึ่ง
สีอะไรวะ
สีฤดู
สีกระบาด
ใช่เหรอ
นี่ คือประกอบไปด้วยซาชิมิ4อย่างนะคะจะมีอันนี้คือน้องปลาเก๋าเมื่อกี้ที่มาเป็นตัวไปแล้วหนึ่งแล้วก็จะมีกุ้งสดแล้วก็หอยแครงแล้วก็
หอยแครง
หอยนางรมอีกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่นี่ตัวนี้มีหอยสังด้วยเขาบอกว่าหอยนางรมมาเป็นแบบแถมมาให้คืออีกหนึ่งอย่างอีกแล้วที่พลอยไม่เคยกินนะทุกคนนั่นก็คือหอยสังนี่ตัวนี้น้องคือน้องตัวนี้เราลองชิมมะดูดิ
นี่เหรอ
ไม่เคยกินอ่ะ
อุ้ย
นี่นะครับ มันแบบมันกรอบมากอ่ะมันกรุบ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 เลยอ่ะจะบอกว่า ร้านนี้นะคะ
เอามาเป็นกับแกล้ม
มันเหมาะกับการเป็นกับแกล้มมากแล้วคือสดทุกอย่างดีมากเฮ้ยมันหวานด้วยอ่ะอันนี้คือครั้งแรกที่เคยกินหอยสังจะบอกว่าตั้งแต่ที่มาร้านนี้นี่คือเพิ่งเคยกินหลายอย่างมาก
หอยแครงตัวใหญ่มาก
ลองชิมทานมาแบบ
กินสดเลยเหรอปกติเคยกินแต่แบบ
ลวกหน่อย
ลวกเออลวกหน่อยๆพอเอาน้ำจิ้มจิ้มหน่อย
ๆนี่ค่ะ มาก พี่หอมขอชิมขอชิม อันนี้คือก็เป็นครั้งแรกที่จะกินหอยแครงสดด้วยนะคะ สดมากไม่เคยกินแบบหอยแครงที่มันแบบ ไม่ผ่านการลวกไม่ผ่านการเผา ดีประสบการณ์ใหม่จริงๆแบบดีหวานสุดๆหวานก็จะบอกว่าทุกอย่างที่มาคือสดมากทุกคน อันนี้นะคะเป็นกุ้งชีสนะคะอีกหนึ่งเมนูคือแบบอยากให้ทุกคนดู มาจุบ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 จับมากมาจีมากทุกคน the best มาก หอมมากแม่อยากให้ทุกคนได้กินผ่านกล้องคือดี อันนี้นะคะเป็นกุ้งชีสที่บอกเมื่อกี้ หอมมากทุกคน ไหนมันชีสยังไง ถ้าชีสมันต้องยืดได้ มาเราจะต้องทำให้มันยืดให้ได้เว้ย นี่นะคะ นี่คือกุ้งชีสไป
คือตอนนี้คือพี่พลอยออกเอาออกได้แล้ว คือแอมยังอยู่ที่เดิมอยู่ นี
ทุกคนกุ้งชีสมัน่แบบ
จิ้มนี้
หอมมาก
ควันแบบพุดพุดเลยอะร้อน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 
นี่นะคะ อย่าลืมหอมมากทุกคนอย่าลืมนะเมนูนี้มาแล้วอย่าลืมสั่งกันด้วยนะคะงั้นนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยกับแอมนะคะ ขอตัวไปทานต่อไม่รอแล้วจ้า
เอา
อย่าลืมนะคะมาที่ร้านอ่าวไทยซีฟู้ดทองหล่อ10นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ มีกิจกรรมด้วยนะทุกคนยังไงอย่าลืมอ่านใต้คลิปนี้ด้วยนะคะคำบรรยายเลยเดี๋ยวพลอยจะลงรายละเอียดให้ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมเล่นกันนะจ๊ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ